ก็อันนี้ test นะฮะ test กับ Civic Gato ก็ ผมดึงข้อมูลจากกล่อง อี ซี ยู ขึ้นมาที่ไอเนี้ยฮะ ผ่านพอร์ต K-Line ขึ้นมาที่จอ แอล ซี ดี ตอนนี้อากาศค่อนข้างไอ้นี่ฮะ อากาศค่อนข้างเย็น ฝนตกนิดๆฮะ ก็รอบเครื่องก็ค่อนข้างสูงหน่อย ผมเพิ่งสตาร์ทรถ ก็จับคันเร่ง ที พี เอส อ่ะ อันนี้คือ ที พี เอส คันเร่ง รอบเครื่องยนต์ แล้วก็ เอ เอฟ ฮะ องศาจุดระเบิด อ่า สตาร์ทใหม่ๆ มันจะแก่ๆหน่อยอยู่ ก็ประมาณนี้ ก็ตอนนี้รอบเครื่องยนต์อยู่พันหก ก็ เออมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น ก็อันนี้ฮะ โดยคร่าวๆ โอเค เหมือน ฮีตเตอร์ไม่ดิเหมือน o2 จะเริ่มจับ จับไอ้นี่แล้ว จับ ค่าไอเสียได้ละ ก็อันนี้คือหลักๆ คือจะทำใช้กับมอไซค์นะ ไม่ได้ไม่ได้ทำกับใช้กับรถยนต์ เพราะว่าเนี่ยฮะ ก็อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ การดึงข้อมูลจากกล่อง อี ซี ยู ขึ้นมา ขึ้นมาอ่านค่าฮะ ผมตั้งใจจะเอาขึ้นทูนโปรนั่นแหละ ก็อันนี้ทดสอบนะฮะ ยังไม่ได้ปล่อยใช้งาน โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็แค่นี้ฮะ แค่ทดลองฮะ